เอาคุณผู้ชมครับไปดูในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้เนี่ยคุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่หนึ่งทำหน้าที่ประธานการประชุมแล้วก็ในวาระปรึกษาหารือเนี่ยปรากฏว่าสิรินพัฒน์กองตระการสสกทมของพรรคประชาชนอภิปรายร้องเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับให้พิจารณาหาแนวทางแก้ไขให้สิทธิการสอบของนายอุกฤษสันติประสิทธิกุลหรือว่าก้อง
นักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ ไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะแต่ก็มีหนังสือชี้แจงผลการประชุม
ซึ่งถูกดำเนินคดีและอยู่ระหว่างถูกคุมขังแต่ว่าการพิจารณาคดียังไม่สิ้นสุดแต่ว่านายอุกฤษเนี่ยควรได้รับสิทธิ์ในการสอบนะครับตามสิทธิ์ของผู้ต้องขังโดยกรมราชทัณฑ์เนี่ยมีข้อแนะนำมาแล้วว่าให้จัดสอบวัดผลด้วยวิธีการยืดหยุ่นเช่นกรมราชทัณฑ์เป็นผู้ดำเนินการจัดสอบในเรือนจำอีกทั้งมีการยื่นหนังสือขอความอนุเคราะห์ทั้งจากนายอุกฤษและก็สภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงไปยังผู้เกี่ยวข้องแต่ก็มีหนังสือชี้แจงผลการประชุมจากมหาวิทยาลัยว่าไม่อนุมัตินะครับแต่ก็ไม่ได้แจ้งเหตุผลว่าทำไม ถึงซึ่งทำไมสถานศึกษาจึงปิดกั้นสิทธิในการสอบของผู้ต้องขังคดีที่ยังไม่สิ้นสุดก็ขอร้องเรียนสภาให้มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยอนุมัติให้นายอุกฤษนั้นได้รับการสอบครับ
ก็ได้มีการยื่นหนังสือขอความอนุเคราะห์นะคะทั้งจากนายอุกฤษและสภานักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะแต่ก็มีหนังสือชี้แจงผลการประชุมจากทางมหาวิทยาลัยว่ามีมติไม่อนุมัติแต่ก็ไม่ได้แจ้งเหตุผลว่าทำไมนะคะเนื่องด้วยมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะอยู่ในพื้นที่เขตบางกะปินะคะดิฉันก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมสถานศึกษาถึงมีการปิดกั้นสิทธิในการสอบของผู้ต้องขังที่ยังไม่มีการตัดสินคดีให้เป็นที่สิ้นสุด
สำหรับก้องอุกฤษเนี่ยคุณผู้ชมเป็นสมาชิกกลุ่มทะลุรามแนวร่วมม็อบสามนิ้วและกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิติศาสตร์ของรามคำแหงนี่แหละถูกดำเนินคดีในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองฮะสองคดีจากการโพสต์หมิ่นเบื้องสูงโทษจำคุกเนี่ยเจ็ดปีสามสิบเดือนจากการตัดสินของศาลอุทธรณ์และก็ถูกคุมขังระหว่างการขอฎีกามาแล้วกว่าหนึ่งปีซึ่งระหว่างถูกคุมขังในเรือนจำเจ้าตัวพยายามยื่นขอประกันตัวหลายครั้งโดยอ้างเหตุผลออกไปสอบ ตามกำหนดของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง หากไม่ได้ออกไปสอบอาจสิ้นสภาพนักศึกษาได้แต่ศาลก็ยกคำร้องขอประกันตัวมาโดยตลอดเหมือนกัน
อืม อ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่วันนี้รัฐสภาเนี่ยมีการหารือพูดคุยกันโดยนายพูนศักดิ์จันจำปีสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนนะคะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีการเปิดเผยถึงประเด็นการที่กรรมาธิการเนี่ยจะนำเรื่องที่ดินทับซ้อนในพื้นที่นิคมลำตะคองรวมไปถึงที่ดินที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ของครอบครัวของคุณอนุทินเนี่ยเข้าสู่การประชุมแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องไปดูว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยการประชุมนั้นจะเข้าสู่วาระได้หรือไม่ส่วนผู้สื่อข่าวก็ถามว่ามองประเด็นเรื่องพื้นที่ครอบครัวของคุณอนุทินอย่างไรบ้างนายพูนศักดิ์มองแบบนี้ค่ะว่าไม่ได้มองเรื่องของการเมืองแต่มองเรื่องของข้อกฎหมายค่ะ
สอบอยู่และในในส่วนคือผมผมไม่ได้มองเหมือนเคยฮะผมไม่ได้มองเรื่องประเด็นการเมืองเลยนะผมมองว่าเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายอันดับแรกนะครับว่าใครถูกใครผิดหรือวิธีในการที่จะแก้ไขความทุกข์ร้อนของประชาชนเนี่ยจะแก้ไขอย่างไรนะครับอันนี้เราก็ต้องมาร่วมกันตรวจสอบด้วยไม่ใช่เฉพาะแค่แปลงใดแปลงหนึ่ง ครับผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องดำเนินการตรวจสอบด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราคงต้องไปดูผมต้องเรียนว่าในเรื่องของการพิจารณาว่าวัตถุประสงค์ของของการใช้ที่ดินในนิคมนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนเป็นโฉนดแล้วทุกห้าปีพอจากห้าปีนะครับผู้ครอบครองเสร็จไม่มีการเปลี่ยนมือเขาก็สามารถที่จะไปยื่นขอโฉนดตรงนี้ได้แต่เมื่อยื่นขอโฉนดแล้ววัตถุประสงค์ในการใช้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมกรณีนี้สามารถทำได้หรือไม่ซึ่งอันนี้ยังเป็นคำถามของของทางคณะกรรมาธิการอยู่นะครับ ผมผมคิดว่าไม่น่ายากนะครับเพราะว่าถ้าทางหน่วยงานรัฐนะครับทำงานอย่างตรงไปตรงมาซึ่งทางสคตชนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เคลียร์ วันแบบให้ได้ถึงแม้ว่าในส่วนของโคราชนะครับตอนนี้จะได้รับการรับรองโดยมติครม.ไปแล้วแต่ก็ยังมีพื้นที่ซึ่งยังต้องการพิสูจน์เรื่องของการทับซ้อนซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ฮะทับลานเขาใหญ่นะครับซึ่งก็ต้องรวมถึงบริเวณที่เรากำลังคุยกันอยู่ณตอนนี้ด้วยนะครับที่นิคมลำตะคองมันต้องค่อยๆกันคลี่แล้วก็ค่อยๆกันแก้ทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นนะครับพวกนี้ต้องใช้เวลาแต่ผมเชื่อว่าทางกรรมาธิการนะครับเราก็จะช่วยในการตรวจสอบถึงแม้ว่าจะเป็นที่ดินของนักการเมืองหรือที่ดินของใครก็ตาม
ก็รอดูแล้วกันนะครับเรื่องนี้ก็กำลังเป็นประเด็นร้อนเหมือนกัน
ค่ะ
กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับกรณีที่ทางด้านชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกรุงเทพพรรคก้าวหน้านะครับที่ไปก่อเหตุนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ไปมอบตัวต่อสถานีตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ในคดีการข่มขืนนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันภายหลังนายชัยยามพวานเนี่ยไปมอบตัวที่สภ.เชียงใหม่แล้วเนี่ยครับก็ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะไปแจ้งนะครับต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อแสดงความ สมัครใจเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็เข้าพบตำรวจไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เลยทำให้ทางด้านว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็แถลงนะครับว่า
โดย ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำ
หลังจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการถอนวาระหมายจับของสสปูอัดเนี่ยออกจากสภาด้วยครับ
สภาผู้แทนราษฎร เพื่อขออนุญาต จับกุมตัวท่านสสชัยยามพวามได้เข้ามอบตัวและรับรับได้เข้ารับทราบข้อกล่าวหานะครับกับกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนก็ได้ดำเนินการสอบสวนนะครับก็เลยมีไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขออนุญาตต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจับกุมท่านในระหว่างสมัยประชุมนะครับก็หมดความจำเป็นก็ทำหนังสือกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อทราบและเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับก็ขอเรียนว่าขณะนี้ทางสำนักงานนะครับวันนี้ก็จะทำบันทึกกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขออนุญาตนำเรื่องดังกล่าวออกจากวาระการประชุมนะครับตามข้อบังคับการประชุมข้อ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วรรคสองครับ
ครับส่วนสถานการณ์เป็นสสของนายชัยยามพวานเนี่ยครับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรบอกระบุว่าตอนนี้เนี่ยสถานะยังเป็นสสนะแต่ว่าจะต้องรอการพิจารณาหลังจากนี้ว่าอัยการนั้นจะสั่งฟ้องหรือไม่ในขณะที่ทางด้านคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทนราษฎรก็ได้กล่าวถึงหลังจากที่มีสสหญิงเนี่ยเขาเข้าชื่อกันขอให้ท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทาเนี่ยครับตรวจสอบพฤติกรรมและจริยธรรมของนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสกทมของพรรคไทยก้าวหน้าเนี่ยครับรวมถึงกรณีที่ไปดำเนินการเนี่ยครับกับนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันนะคือคดีข่มขืน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องร้องเรียนของนายชัยยามพวานเนี่ยเกี่ยวกับกรณีล่วงละเมิดทางเพศทีมงานพรรคก้าวไกลเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับทางด้านในส่วนของการ จัดการทางจริยธรรมเนี่ยจะต้องทำอย่างไรฟังทางด้านคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาตอบผู้สื่อข่าวครับ
อาจารย์ครับเหมือนเบื้องต้นมีสสหญิงของพรรคเพื่อไทยยื่นให้สอบจริยธรรมอันนี้กระบวนการจะเริ่มต้นได้เมื่อไหร่
ก็อันนี้ก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งซึ่งเข้าไปสู่คณะกรรมการจริยธรรมของสภาครับ
เรื่องนี้น่าจะมียื่นมาตั้งแต่สมัยที่แล้วหรือเปล่าคะอาจารย์ที่เขามีคดีครั้งแรกอะค่ะ
เอ่อต้องไม่แน่ใจต้องไปตรวจสอบเพราะว่าเรื่องที่ร้องที่คณะกรรมการจริยธรรมตอนนี้มีหลายเรื่องเนื่องจากคณะกรรมการจริยธรรมเนี่ยยังจัดตั้งไม่เรียบร้อยขณะนี้กรรมการจริยธรรมได้จัดตั้งเรียบร้อยแล้วคงจะได้ดำเนินการประชุมต่อไปผมดูถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณเป็นเกือบสิบเรื่อง
นี่ฮะก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูรายละเอียดนะฮะเรื่องของที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับคณะกรรมการจริยธรรมมาตอนนี้เนี่ยมีราวๆสิบเรื่องแต่ว่า
อืม
ราวๆสิบเรื่องเนี่ยไม่ได้บอกว่าเฉพาะของนายชยามพวานนะมันก็คือมีหลาย
อ๋อ รวมๆกันหลายคน
รวมๆกันหลายคนแต่ของนายชยามพวานเนี่ยตอนนี้ก็คือมีเรื่องของกรณีล่วงละเมิดนะทีมงานพรรคก้าวไกลก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือกรณีที่มีการถูกออกหมายจับในคดีข่มขืนนักท่องเที่ยวหญิงชาวไต้หวัน
ค่ะพูดถึงนายชยัมพวานหรือว่าสสปูอัดเนี่ยนะคะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปิดคลิปจากทีมงานทนายคลายทุกข์ก็คือทนายเดชานะหลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วทนายเดชาเนี่ยเป็นทนายให้กับปูอัดหรือเปล่าเจ้าตัวบอกแบบนี้นะคะว่าไม่ได้เป็นทนายความให้กับสสปูอัดเพราะว่าสสปูอัดเนี่ยมีทนายความส่วนตัวอยู่แล้วแต่ยอมรับว่าตั้งแต่เกิดเรื่องสสปูอัดเนี่ยมีการมาปรึกษาตัวเองแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างเครียดมากๆถึงความกดดันที่เกิดขึ้นแม้ว่านะคะไม่ได้เป็นทนายความเนี่ยแต่ว่าทนายเดชาก็ไปให้คำปรึกษาหลายอย่างทั้งเรื่องของข้อคิดแล้วก็มีการเสนอแนวทางว่าถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยเจอหมายจับแบบนี้แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่ทำอะไรผิดถ้ามีพยานหลักฐานอะไรเนี่ยเอาไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปต่อสู้ตามพยานหลักฐาน ส่วนตัวเนี่ยทนายเดชาบอกว่าเจ้าตัวเองก็เห็นพยานหลักฐานพอสมควรแต่คงจะต้องเป็นเรื่องที่สสปูอัดต้องเก็บเอาไว้ในการต่อสู้คดีขณะที่นายชยัมพวานหรือว่าสสปูอัดค่ะ เปิดใจบอกว่ายอมรับเลยว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็มีความเครียดนะคะแล้วก็ขอโทษพี่น้องจอมทองบางขุนเทียน
ตาม เพียงแต่มา
ขอโทษไปถึงพี่น้องชาวเชียงใหม่ด้วยค่ะ
ไว้ว่า คือก็ต้องพูดตรงๆครับว่าพอมันเจออย่างเงี้ยมันมันมันเครียดจริงๆพี่เดย์ก็จะทราบดีว่าผมเครียดมาก ปฏิเสธไม่ได้ใครเจอเรื่องแบบนี้ก็ไม่เครียดก็แปลกนะครับก็เครียดจริงๆครับแล้วก็สิ่งที่รู้สึก <coughs> ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ อยากจะขอโทษพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ จอมทองบางขุนเทียนเพราะว่า เขาเป็นคนเลือกผมมาคือปฏิเสธ ในยะทางการเมืองไม่ได้หรอกครับเพราะผมเป็นสสนะมันมีมันมีการเมืองอยู่รอบตัวพี่ก็มีการเมืองอยู่ในใน เรื่องของหนังสือพิมพ์ทนายก็มีการเมืองในส่วนของทนายผมนี่เป็นนักการเมืองมันก็มันปฏิเสธไม่ได้ว่าจะมีการเมืองมาเกี่ยวไหมมันก็คงปฏิเสธไม่ได้หรอกแต่ผมก็ก็ก็ว่าไปตามนั้นแหละครับคือ ก็ผมเป็นสสเนี่ยผมทำงานการเมือง
เป็นความในใจนะของนายชยัมพวานหรือว่าสสปูอัดเจ้าตัวว่าปฏิเสธไม่ได้หรอกมันก็มีเรื่องของการเมืองการเมืองก็ต้องปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือจากการกระทำของตัวของคุณปูอัดเองนะแล้วก็เป็นเรื่องของส่วนตัวด้วยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการเมืองแต่อย่างใด
ครับ ครับ อืม
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ